รู้หรือเปล่าว่าบนโลกของเราใบนี้มีจำนวนผืนป่าทั้งหมด 27,000 ล้านไร่ หรือ 32.3% ของส่วนที่เป็นพื้นดินทั้งหมด แบบนี้มันก็ไม่ได้เยอะนะ ขอร้องแล้วครับ อย่าตัดไม้ทำลายป่ากันเลยครับ เอาล่ะทุกคนฟังกันทางนี้ เดี๋ยวนี้มีแต่ตึกสร้างเต็มไปหมด จะมองไปทางไหนก็มีแต่สิ่งก่อสร้าง สวนหย่อมก็ลดลง จะไปหาต้นไม้เพื่อมองความเขียวขจี ความสดชื่น ผ่อนคลายก็หายากเต็มที แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณตามเรามาในตอนนี้ คุณจะได้รับไปเลย ความสดชื่น สดใส ความเขียวขจี และความสบายตาสบายใจ จากสวนในขวดแก้ว ฝีมือของเด็กกรีนของเราไปกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือผมชื่อมี่นะครับคือผมโดนโจทย์ของรายการลองดีมา
ค่ะ
ให้ลองทำต้นไม้การปลูกต้นไม้ในขวดโหลแนวใหม่ดู ก็อยากจะให้พี่ช่วยแบบรบกวนสอนผมนิดนึงว่าแบบ มันปลูกยังไงมีอะไรยังไงบ้างครับ
อืม ได้ได้เลยค่ะอ่ะแล้วปกติน้องมี่คือปลูกต้นไม้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ก็มีปลูกครับมีปลูกอยู่ที่หอที่อะไรเงี้ยครับแต่ยังไม่เคยแบบปลูกแนวเทอราเรียมครับผม
อืม อ๋อแล้วต้นไม้ที่ปลูกอยู่ส่วนมากเป็นประเภทไหนอะคะ
ก็เป็นต้นไม้ปกติเลยครับมีพวกแคคตัสนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
โอเคได้ก็เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาสอนน้องมี่ลองทำดูแล้วกันนะว่าไอ้ต้นไม้เหล่านี้มันไปอยู่ในขวดแก้วได้ยังไงแล้วเขาอยู่ในระบบนิเวศแบบนี้ได้อย่างไรนะคะ
อืมครับผม
อ่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันก่อนว่า ต้นไม้มันมีอะไรยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มีน้องคนนึงชื่อน้องมี่นะคะเป็นเด็กผู้ชายคนนึงที่กำลังแบบว่ากำลังไฟแรงเลยอยากจะลองจัดตัวต้นไม้เขาก็ลองมาเรียนกับเราด้วยการปลูกต้นไม้แนวใหม่เป็นสวนขวดกันนะคะ
วันนี้ได้มาลองดีคือได้มาทำระบบนิเวศแบบปิดหรือเทอราเรียมอะครับผมระบบนิเวศแบบปิดก็วันนี้ก็ได้มารู้ว่าแบบจริงๆแล้วมันคือระบบที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองระดับหนึ่งคือเป็นการหมุนเวียนระหว่างความชื้นข้างในแล้วก็อากาศที่อยู่ข้างในโดยไม่ต้องมีการรดน้ำและดูแลบ่อยครับผม ที่ผมทำอยู่ก็มีผมยังไม่เคยทำเทอราเรียมแบบปิดแต่คือที่ทำอยู่เป็นกระถางต้นไม้แต่คือผมทำเซรามิกทำงานไม้งานเหล็กได้อะไรเงี้ยครับก็เลยได้ลองทำเป็นพวกแบบ
ค่ะ อืม
ware เป็นพวกผลิตภัณฑ์ใส่ต้นไม้ดูพวกกระถางอะไรเงี้ยพี่แปลกๆที่อยากได้อะไรเงี้ยครับแต่มันมีปัญหาเรื่องระบบปิดที่ยังทำแล้วก็แบบยังไม่เคยทำว่ามันทำให้มันอยู่รอดยังไงแล้วก็ขั้นตอนการจัดหรือการเลือกต้นไม้เงี้ยครับยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ก็ถ้าแบบน้องมี่มีแบบ พื้นฐานมาขนาดนี้เราว่ามี่น่าจะสบายในเรื่องของการออกแบบ product ตัวผลิตภัณฑ์ที่จะใส่ลงไปแล้วแต่ต้องมาลองดูกันว่าต้นไม้ที่จะอยู่ได้แล้วมันจะไปกับภาชนะที่มีออกแบบได้ไหม
อืม
หรือเมื่อกี้แบบทำเซรามิกได้แล้วว่ามี่ก็น่าจะสามารถแบบทำตัวละครเหล่านี้ได้อย่างของที่ร้านก็จะมี character เหมือนกันแล้วก็ปั้นๆอะไรอย่างนี้มา
อืม
ก็ดูมีแบบเป็น unique ของที่ร้านเหมือนกันอ่ะ ก็น้องก็เล่าให้ฟังว่าน้องเนี่ยอยากจะลอง adapt เอาความรู้ที่ตัวเองมีอยู่อย่างเช่นการปั้นเซรามิกหรือการทำงานไม้ต่างๆเพื่อที่จะมาลองเพิ่มมูลค่าให้กับตัว product นี้ก็อย่างอันนี้เป็นการจะลองระบบนิเวศเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าระบบนิเวศที่เราทำเป็นแบบไหนอย่างเช่นอันนี้เป็นลักษณะของป่าฝนเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่อยู่ได้ก็ต้องอยู่ในระบบนิเวศนี้ได้ก็คือชอบความชื้นแล้วก็มีต้นไม้ขนาดเล็กแล้วก็จะเลือกเป็นพวกมอสหรือว่าเฟิร์นอย่างนี้ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ
ตอนแรกก็เอา terrarium ที่เขาทำอยู่แล้วมาให้ดู แล้วก็เอาอุปกรณ์ต่างๆมาบอกว่าอุปกรณ์ต่างๆมีความสำคัญยังไงบ้าง มีอะไรบ้าง อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ได้มาลองจัดสวนแบบที่เขาจัดเป็น terrarium ดูครับผม ถ้าวางก็เริ่มแรกก็คือจะวางจากหินก่อน หินที่มีขนาดใหญ่ เพื่อให้น้ำไปกองอยู่ข้างล่าง แล้วก็วางพวกมอสแห้ง เพื่อให้มอสตัวนี้ดูดน้ำจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนอีกทีนึง ชั้นบนสุดก็จะเป็นดิน หรือเป็น peat moss ก็ได้ ดินที่เขาใช้เป็นดินอัดเม็ด เพื่อให้ความรู้สึกที่มันดูสะอาดกว่าดินทั่วไป แล้วก็ดูดความชื้นขึ้นมา ชั้นบนสุดก็จะเป็นต้นไม้ ต้นไม้ก็คือจะเป็นพวกตระกูลเฟิร์น ตระกูลมอส เฟิร์นกับมอสควรจะอยู่ด้วยกันเพราะมันเป็นต้นไม้ที่อยู่ในความชื้นได้ แล้วก็อยู่ในระบบปิดได้ง่าย
เนี่ยเราก็จะมาดูง่ายๆก่อนก็ได้ เช่นถ้าตรงไหนน้องมี่อยากให้สูงน้องมี่ก็เติมดินลงไปเฉพาะจุดทำเนินทำอะไรอย่างนี้นะคะแต่ที่สำคัญดูนิดนึงว่าแก้วอันนี้มันจะมีรอยต่อเห็นไหม
ครับผม ตะเข็บพอดี
ใช่แล้วก็พยายามให้เขาอยู่ด้านข้าง
ควรจะปิด อืม
ค่ะน้องมี่อาจจะกำหนดโอเคด้านนี้เป็นด้านหน้าก็เขาหันเข้าหาตัวด้านนี้เป็นด้านหลังก็อยู่ด้านหลังแบบนี้ถูกต้องแล้ว
อืม
มี่อาจจะทำการโอเคจะทำเนินเขาตรงไหนแล้วก็เติมดินลงไปก่อนพอเติมดินเสร็จก็ต้องเติมน้ำให้มันดูแน่นตัวแล้วเราก็ค่อยปักพวกก้อนหินลงไปเพื่อแทนแบบภูเขาแทนเนินหินต่างๆค่ะ
อืม
มันก็จะดูสมจริงยิ่งขึ้น
เอาเป็น
เอากระดาษมาวาดรูปไหม
<laughs> สเก็ตก่อนเลยพี่
สเก็ตกันเลยไหม ความยากนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะต้องมีการ create ชิ้นงานออกมาก่อนว่าเราจะสร้างออกมาเป็นรูปแบบไหนดีไซน์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากก็การสเก็ตก่อนก็ดีค่ะมันเหมือนเราได้ทบทวนความคิดตัวเองด้วยแบบหนึ่งประมาณว่าเราจะจัดแบบไหนเหมือนรู้ตัวเองก่อนเพราะว่าไม่งั้นแล้วบางทีบางคนเปิดฝามาแล้วทำเลยแล้วก็ต้องมีการรื้อออกมันก็จะเกิดความเละเทะและต้นไม้เองก็จะมีการแบบตายได้ง่ายขึ้นนะคะ
ยังคิดไม่ออกว่าอยากให้สวนออกมาเป็นรูปแบบยังไง ก็เลยลองวาดลองสเก็ตดู ลองสเก็ตว่าเอ๊ะเราจะสร้างเรื่องราวยังไงในแบบในสวนขวดของเราก็เลยคิดถึงเรื่อง Lion King ขึ้นมาแว็บหนึ่งก็เลยลองมาวาดว่าแบบลองทำเป็นหน้าผาหินไหมแล้วก็แบบเอาเป็นสิงโตมายืนตรงปลายอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบให้มีเรื่องราวขึ้นมานิดนึงดีกว่าแบบจัดเป็นแบบไล่เป็นพื้นที่ธรรมดาขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ แล้วพวกต้นไม้ใหญ่ที่เลือกลงไปใส่ครับมันควรจะเลือกเป็นต้นประเภทไหนนี่คือ
ค่ะ
พี่มีการเลือกยังไงครับพี่
เฟิร์นก็ส่วนมากจะเป็นเฟิร์นนะคะแต่ก็ต้องเลือกต้นที่เขาเล็กๆหน่อย
อ๋อ
ที่มันแบบไซส์ไปกับขวดของเราด้วย
แล้วพวกไม้บอนไซนี่สามารถอยู่ได้ไหม
บอนไซเอาจริงเขาไม่ได้ชอบชื้นอะ
อ๋อ
มันจะดูขัดกันเองเหมือนมอสชอบชื้นบอนไซชอบแดด
มอสชอบชื้น อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อยู่ด้วยกันแล้วเราจะเอามอสหรือเอาบอนไซรอดดีอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือต้องเอาเป็นต้นไม้ประเภทเดียวกัน
ใช่ค่ะ ความสุขในการทำ terrarium นะสำหรับน้ำค้างค้างคิดว่ามันคือการที่เราเนี่ยได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆเพราะว่าต้นไม้เหล่านี้มันเป็นต้นไม้ที่เราสามารถหยิบจับเขาได้สามารถปลูกลงไปโดยที่เรายังสามารถใช้จินตนาการในการสร้างขึ้นมาเป็นทัศนียภาพตามที่เราต้องการได้และที่สำคัญบางทีเนี่ยก็เป็นการฝึกสมาธิของเราไปในตัวเพราะเวลาที่เราทำตัวเนี้ยพอเริ่มทำอ่ะมันจะค่อนข้างแบบเหมือนดำดิ่งลงไปกับตัวเองประมาณนึงอย่างเช่นเวลาเราเวิร์กช็อปตอนแรกทุกคนก็เฮฮาเฮฮาพอถึงขั้นตอนวางต้นไม้เงียบเงียบกริบกันหมดเลยทุกคนแบบว่ามีการใช้สมาธิแล้วก็ค่อนข้างแบบ concentrate กับงานที่ทำได้ดีเลยค่ะ
ดีใจนะวันนี้ที่มาได้รู้หลายๆอย่างที่พี่เขาทำว่าที่เขามีขั้นตอนการทำอะไรยังไงได้รู้ว่า terrarium จริงๆมันเป็นยังไงแล้วก็วิธีการจัดอะไรเงี้ยครับว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างต้นไม้ประเภทไหนเราควรเลือกต้นไม้หรือเลือกวัสดุที่มาใส่อย่างไรแล้วก็การดูแลรักษาของเขาเป็นยังไงอะครับสนุกดีนะครับรู้สึกสนุกดีแล้วก็เพลินดีครับในเวลาทำตอนทำ terrarium นี้ก็มีใช้สมาธิดีครับ
เอาล่ะ และตอนนี้น้องมี่ก็ได้เรียนรู้การเพาะพันธุ์ต้นไม้แนวใหม่เสร็จแล้ว หน้าตาดีเลยทีเดียว ช่วงหน้าเรามาตามลุ้นกันต่อดีกว่าครับว่า เขาจะไปต่อได้หรือไม่
ที่พี่เห็นเลยก็ตอนนี้ระหว่างทำเห็นว่าน้องมี่เนี่ยอาจจะเพราะยังไม่ค่อยคุ้นอุปกรณ์หรือเปล่าก็จะมีการวางต้นไม้ที่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยมากเราก็จะมีการเก็บพวกรากลงไปให้ในเนื้อดินนะคะ
อืม ครับผม